พระเกจิอาจารย์สายรามัญ ที่มีสัพพวิชาอาคมแก่กล้าปลุกเสกวัตถุมงคลที่มีความเข้มขลัง ก่อเกิดประสบการณ์แก่ผู้บูชาอย่างมากมาย นามของท่านคือ หลวงปู่แขก อุตตโม แห่งวัดบางปา จังหวัดสมุทรสาคร ตำนานพุทธคุณ วัตถุมงคลของหลวงปู่แขก ถูกเล่าขานจากคนรุ่นเก่า อดีตมีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ได้แอบคบหากับลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน แต่ครั้งใดที่ทั้งคู่นัดเจอกัน ก็จะถูกฝ่ายพ่อนั้นกีดกันเสมอ จนมาวันหนึ่ง ฝ่ายชายได้แอบไปหาฝ่ายหญิงถึงที่บ้าน โดยรู้ว่าพ่อของฝ่ายหญิงนั้นจะต้องเดินทางออกไปทำธุระ ฝ่ายชายจึงได้แอบไปหาฝ่ายหญิงโดยไม่บอก เมื่อดูลาดเลาว่าไม่มีใคร จึงได้เรียกให้ฝ่ายหญิงนั้นลงมาหา ฝ่ายหญิงเห็นฝ่ายชายก็เกิดความตกใจ และพยายามไล่ทางฝ่ายชายกลับ เนื่องจากกลัวผู้เป็นพ่อนั้นมาพบเห็น แต่ทางฝ่ายชายนั้นยังคงดื้อรั้นไม่ยอมกลับไป แต่ในขณะนั้นทางฝ่ายชายไม่รู้ว่ามีคนได้มาพบเห็น และได้รีบนำเรื่องไปบอกกับผู้เป็นพ่อของฝ่ายหญิงโดยทันที เมื่อได้ทราบเรื่องตัวผู้เป็นพ่อนั้นโกรธมาก จึงรีบขับมอเตอร์ไซค์ตรงมาที่บ้านอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงบ้านภาพที่เห็นคือ ลูกสาวกับชายหนุ่มนั่งใกล้ชิดอยู่ที่เรือนศาลาริมน้ำ จึงเกิดความโมโห ควักปืนลูกซองสั้นและเล็งไปที่ชายหนุ่ม ผู้เป็นลูกสาวจึงรีบเข้าไปห้ามผู้เป็นพ่อ เพราะหวั่นจะเกิดอันตราย ชายหนุ่มเห็นท่าไม่ดี จึงรีบกระโดดน้ำหนีตาย เพื่อว่ายข้ามไปยังอีกฝั่ง ในเวลาเดียวกัน ตัวผู้เป็นพ่อได้สับไกยิงไปที่ชายหนุ่มทันทีทำให้กระสุนนั้นถูกกลางหลังอย่างเต็มแรง ผลจากโดนยิงทำให้ชายหนุ่มนั้นจมน้ำทันที แต่เพียงไม่นานผู้ถูกยิงก็ได้โผล่พ้นน้ำขึ้นมา และได้ว่ายน้ำไปถึงฝั่งตรงข้าม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตาทั้งสองพ่อลูก ด้วยกลัวความผิด ภายหลังทางผู้เป็นพ่อจึงได้เข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ เพราะเกรงว่าอีกฝ่ายจะบาดเจ็บหนัก หรืออาจจะเสียชีวิต ในที่สุดทางเจ้าหน้าที่จึงได้ตามตัวชายหนุ่มมาสอบสวน และได้ขอดูบาดแผลกลับพบว่าบริเวณหลังและตามร่างกาย ไม่พบรอยบาดแผลร้ายแรงใด ๆ พบเพียงรอยบวมปูดเขียวช้ำเท่านั้น ทั้งที่อาวุธนั้นน่าจะทำให้เกิดบาดแผลฉกรรจ์ ส่วนในคอของผู้ถูกยิง ห้อยเหรียญหลวงปู่แขก วัดบางปาอยู่เพียงเหรียญเดียว เป็นเหรียญทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ระบุปี 2500 นับเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณในด้านแคล้วคลาดคงกระพัน จัดเป็นเหรียญประสบการณ์ของชาวมหาชัย ใครมีบูชานับเป็นสิริมงคลยิ่ง